ใครมาครับใครมาครับเฮียเดมาครับเฮียเดมา
มัน เรื่องเดิมแหละพี่ เรื่องเมื่อวาน
หรือว่าใครเนาะ
แล้วกลับแล้วนะครับกลับแล้วนะครับ
ฮะ
ก็เป็นด้วยกันจะได้สนุกสนุกนะครับแล้วก็ผมอยู่แถวรังสิตนะ
โอ้ ครับ ครับ
ก็จะไปก็เราก็ได้ไปรวมกันตรงนั้นนะครับปทสใช่ไหม
อืม อตสเนี่ยใครวะครับนี่ครับอะไรครับ อะไรครับพาเมียมาเฮียเดพาเมียมาโอ้ทำไมรีบกลับไม่ได้คลิปเลยนะครับ
ไปอุบล ผมจะไปอุบลพี่
โอ้เฮียเดครับ
ไปอุบล
เฮียเดพกเมียมาด้วย เมียมาด้วยสวัสดีครับคุณครูครับไอ้คุณครูเนาะ
เดี๋ยวไปไปอุบลพี่เดี๋ยวมาใหม่
นี่เลยครับ อะไรนะครับ
อีกประมาณสักสิบห้าวันเดี๋ยวมา
ครับผม ครับผม
รอหมายเรียกก่อน
โอ้ เฮียเด
ของคุณนี่ได้หมดตัวเลย
ครับผม ครับขอบคุณเฮียเดนะครับ เฮียเดก็มานะเดี๋ยวเอารถมาให้หมอหนุ่มนะครับแกบอกว่าไปทำสีอะไรมานะครับครับครับผมครับ สวัสดีนะครับเฮียเดนินนาคานะครับสวัสดีครับ ครับ เนี่ยว่าใครนะเนี่ยว่าใคร ได้ศูนย์จุดศูนย์วิ
ได้ไม่กี่นาทีเอง
เออนี่ก็จะอยู่นานเนาะ อ่าดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ไม่ถึงนาทีเลย
ได้ไปถึงนาทีอาถ่ายนี่ก็ได้แต่เฮียเดไม่ได้ถึง
โอ้แมสนี่คือ
แม้ครับ
สุดยอดมากเลยนะคะ
เผื่อใครจำไม่ได้ไง ไปไหนก็มีใครจำหมอหนุ่มได้ นี่ครับแจ็คกี้มาครับ บ่าวต้นอยู่อย่างนี้ครับอยู่กันครบครับ
ทีนี้ ทีนี้มีคนจามวิ่งหนีกันใหญ่เลยอ่ะ
ใครจำไม่ได้แล้วตอนนี้ร้อนเนี่ย
คุณวิทัศน์ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจนะคะ
ถ่ายพี่อ๋อทีหมอหนุ่มก็มีเงินขึ้นประจำเลย YouTube นะต้องถ่ายคนดังอยู่ตลอดเดี๋ยวหมอหนุ่มจะได้รอดรอดสักทีเขา
น่าขอบคุณครับ
<laughs> เดือนนี้
ได้เท่าไหร่นะ
ขึ้นขึ้นครับ
ขึ้นอยู่
ได้ระดับเยอะครับเออกราฟขึ้นปุ๊บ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 เลยครับพี่อ๋อขอบพระคุณนะครับที่ให้หมอหนุ่มรอดเนาะ
โอ้ใช้ได้ใช่โอ้แน่นอนแน่นอน จ้า ครับ
ถ้าไม่ได้คลิปพี่อ๋อหมอหนุ่มก็คงไม่รอดเดี๋ยวนี้
ครับ
ครับขอบพระคุณพี่อ๋อครับ
ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้ว
พุ่งขึ้นเหลือเหลืออยู่สี่พัน
ครับ
แต่สี่พันนี่คงจะไม่ตามแล้วพี่ดูแล้ว
ขึ้นแล้ว อ๋อ
ไม่ขึ้นเลยลดเลย
ผมมีรถทีละสองสามคน
อืม
ดีนะผมทีละสามร้อยสี่ร้อย
ถ้าผมไม่ปิดไฟนะโห
เออครับ
หมดเลย
แจ็คกี้นะ
ยอดไม่ขึ้นเลย
ก็
ดีแล้วผมสลัดปิดไว้ก่อน
มีทั้งขึ้นทั้งลงกันนะแต่ตอนนี้หมอหนุ่มขึ้นนะ กราฟขึ้นกราฟรายได้ขึ้นจะถ่ายพี่อ๋อขึ้นเลย
หมูนี่แล้วน้องมันร้อนครับเครื่องมันตกบ่อย
ครับ
เครื่องมัน
ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับใคร ซื้อลอตเตอรี่ก็มาด้านนี้เลยนะครับนี่ครับเลข สวยๆพี่มน มาม่าไม่ใช่ พี่มน ทีนี้ดูคลิปไหนมีแต่พี่มนเยอะเหมือนกันเนาะคนตัวรู้จักพี่มนไหมหมอหนุ่มไปสกลนครไปเอ่อโลตัสไปแมคโครแล้วก็ไปไหนตัวไหนก็บอกรู้จักพี่มนไหม
เดือนนี้นะ ทีนี้จะไปถ้าจะไปเต่างอยอ้อมไปทางนู้นเลยนะ
ครับครับ
เออถ้าจะไปสกุลเดี๋ยวอ้อมไปทางนู้นแล้ว
โอ้ครับผม
ไม่ผ่านเต่างอยแล้ว
ไม่ผ่านแล้วครับ
ไม่ไม่
โอ้
ฮะ
ทำไมกำลังระบาด
ใช้กำลังระบาดต้องอ้อมไปทางดงหลวง
จริงอ่ะพี่มนระบาดจริงเหรออ๋องั้นผมไม่ไปเลยครับอยู่แถวนี้ดีกว่า เราก็อยู่แถวนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า
ฮะ ก็ก็หลายคนเลยแก๊งหนึ่งเลยน่ะ
อุ้ยจริงอะพี่
ทั้งแก๊งเลย
อ่าตอนนี้ก็ไม่ไปตลาดปิดไหมพี่ เตางอยปิดไหม
ปิด
โอ้จบเลย
ไม่ไปแล้วเต่างอย
อ่าโอเคผมก็ไม่ไปนะ
ไปแล้วเต่างอย หลับแล้วเต่างอย
หลับแล้วครับหลับแล้วนะ วันนี้นะครับ
กว่าจะถึงคงเป็นชั่วโมง ตีไปเลยชั่วโมง
นี่ช่องนี้ก็ช่องใหญ่นะครับนี่ครับ
ค่ะหมอหนุ่ม
อ่านี่ครับ ดังๆครับฝากช่องให้หน่อยฝากช่องคุณนะไม่ใช่ว่าผม
ก็ถ้าใครจำได้นะคะ คนนี้ก็คือเป็นหมอหนุ่มนะคะ แล้วก็ฝากช่องหมอหนุ่มด้วยนะคะ ช่องอดิศรสกลนครนะคะ
อ๋อครับผม
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
อ่าช่องอดิศรสกลนครเด้อครับผมขอบพระคุณครับ
ใช่แล้วค่ะ
หมอหนุ่มจะให้ครับไม่ใช่หมอหนุ่มฝากช่องครับจะให้เขาฝากช่องให้หมอหนุ่มก็เลยงงเอ้หมอหนุ่มพูดอะไรผิดงงง เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ขอเคลียร์หนุ่มหมาย หมอหนุ่มหมายถึงว่าจะให้หนูว่า บอกบอกชื่อช่องแล้วก็บอกจะช่องหมอหนุ่ม ก็เอ่ยเขาเอ่ยช่องหมอหนุ่มก็ขอบคุณด้วยนะ ผมพูดผิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
ฝากฝากให้การทั้งสองค่ะจบจบ
โอ้ใช่ใช่ใช่แหมหมอหนุ่มก็เลยงงนะโอ้เดี๋ยวก็เอ่ยช่องหมอหนุ่มฝากช่องนี้เอ้ยตกลงจะให้หนูหนูเอ่ยชื่อหนูก่อนนะ
ครับ
นะหมอหนุ่มก็ดีใจนะเพราะว่าหนูฝากช่องให้หมอหนุ่มกอก
ครับ
ขอบพระคุณนะฝากช่องอดิศรสกลนครด้วยครับ
ครับ
นี่แหละครับเป็นคนดีครับทั้งสองคนนะครับมีอะไรเขาก็ไหว้หมอหนุ่มหมอหนุ่มก็ไหว้คืนครับเพราะว่าหนึ่ง
ไหว้ทั้งวันค่ะ
ใช่ครับขอบพระคุณครับนี่แหละครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ก็ไปกับลูกโอ้โห
อืม โอ้นี่บรรยากาศครับบรรยากาศ ก็เงียบเหงาครับวันนี้ก็เงียบเหงาครับเกิดอะไรแถวๆขึ้นนะครับ อืมบรรยากาศ ตรงนู้นก็เดี๋ยวไปดูน้ำด้านหลังก่อนนะ อืม น้ำด้านหลังมีไหม อ่าปูปริกิตนาคราชนะครับ นี่เลย <coughs> ตอนนี้เราก็จะไม่ไปเต่างอยครับหรือไปสกลนครน่ากลัวครับวิข่าวว่าโควิดมาแล้วเราจะไม่ไปเต่างอย นี่ครับบรรยากาศในบึงครับ ในบึงในบึงในบึงแห้งหมดแล้วน้ำเหลือนิดเดียว นี่ครับที่เกิด เรื่องสมัยก่อนครับเทียงนาน้อยอีอีเป็นเหตุ ในภูเขาภูหลวงครับ ภูผาเอกภูหลวง นี่ครับปูปริกิตนาคราชตรงนี้ครับ สวยงามครับปู่ปริจิตนาคราช ถ้าใครเห็นมาชมกันที่ บ้านกกอกตำบล กกตูมอำเภอ ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับนี่ครับ ทุกอย่างสวยงามครับ เดี๋ยวอะไรก็ผ่านพ้นไปด้วยดีครับนักท่องเที่ยวอีกหน่อยก็จะมาเป็นพันๆคนนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับหมอหนุ่มกกอกนะครับหมอหนุ่มกกอก ใส่แมสเสียงมันก็เลยอูเออูเอครับผม นี่ครับบรรยากาศครับบ้านกกอกเงียบเหงาเงียบเหงารถก็ไม่ค่อยจะผ่านเลยครับร้านหมาหนุ่มก็เงียบเงียบเลยครับต้องกินมาม่า มาม่ามาม่านะครับ สวัสดีครับทุกท่าน ถนนโล่ง
ลองแบมมองใครก็มีแต่คนใหม่ๆแล้ว
โล่งสุดๆถนน
ยินข่าวแว่วๆนะครับได้ยินข่าวมายังไม่นอน
นี่ครับ
จะไปอีกแล้วช่องหนึ่งแต่ว่ามา
ยังยังยัง
มา confirm กับ พี่ต่ออีกครั้งหนึ่งครับก็ยังนะยัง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 ต้อง
อยู่หน้าบ้านลุงพลนะครับ
จะไปไปแบบเงียบ
สู้ต่อ
บรรยากาศ
เลย
ถ้าไปก็ไม่รู้จะทำอะไรนะเนาะ
ไปแบบเงียบเลยไม่ให้ไม่มีปัญหาใครเลย
อยู่กับพี่อดิศรสายบุญ ที ซี Channel พี่อ๋อ
ถ้าจะไปก็คือไปแบบเงียบๆนะ
น้องพี่มน
เพราะว่าการประมาณไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
นะครับ
เวลาลุงหน่อยเด้อถ้าจะไปกันเวลาแบบเงียบๆเนี่ย ไม่สื่อ
ครับ
ไม่มีอะไรเนาะ
นี่ครับใส่หน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างนะครับ
มีข่าวแว่วๆนะฮะถ้าพี่ต่อจะไปนะฮะก็อย่าลืมลาลุงด้วย
แล้วก็อยู่หน้าบ้านลุงพล บรรยากาศครับ
คุยกันไว้
นี่ครับแต่ละคนครับ บรรยากาศ นี่คือ ภูเหล็กไฟนะครับ
ไม่ถ้าเราไปแบบเงียบๆเนี่ยเรายังพอมากลับมาได้อีก
นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศ
อ๋อ
แต่เราไปแบบดังๆเนี่ยไม่ได้
คือเราอาจจะไปธุระเฉยๆไป
ใช่
กาแฟกอกๆอยู่ด้านนู้น
แบบดังๆไม่ได้
ไม่ได้อยากมามา
ครับก็เด็กเด้อก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่บรรยากาศครับผม
ไม่ยาก
เอาพี่ต่อหายไปไหน
เออ
สองอาทิตย์แล้วเออโอ
เออ
เออ
เคไปทำธุระแต่
แล้วเราก็บอกว่ามันทำธุระ
อ่าแต่ถ้าหายไปนานๆนี่ต้องบอกนะฮะ
อืมอืม เออเออนะว่ากันไปครับอยู่ได้ทนทนไป
นะ
เพราะว่าไปช่วงนี้โควิดไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกันนะ
พี่ออก็สัมภาษณ์ที
ใช่
อยู่ไป
ซี
หมื่นสองหมื่นก็อยู่ไป
ลำบาก ลำบากก็อยู่ไปนะครับ
ครับ อยู่ได้ก็อยู่กันไปเนาะ
เพราะว่า โควิดเนาะอย่างว่าเนาะ มันเรียกได้ว่ามันล้อมหน้าล้อมหลังเราเลยตอนนี้
อืม
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้เขาอยู่แต่ในบ้านเราจะมีโอกาสได้ได้
อืม
ได้มีคนยอดดูก็ตรงนี้แหละ
ไม่เขาเขาจะ เพราะว่าสกุลก็สามทุ่มเขาปลดเคอร์ฟิวแล้ว
เพราะว่าเขาอยู่แต่ในบ้านเขาไม่ออกมาจากไหนเขาก็จะดูแต่คลิปเรานี่แหละ
ครับ
นะครับตรงนี้เราเราจะได้
แต่เราก็
อืม
ใช่
ได้มีเงินใช้
จะคอนเทนต์อะไรนึกคอนเทนต์ไม่ออก
อืม
<laughs> ที่ไม่ออกแล้ว
นึกไม่ออกจริงๆครับบางทีไลฟ์สดจนเบลอร์ครับ
อืม
ไม่รู้อะไรนะ
ก็นี่เลยไลฟ์ไลฟ์คงยังไม่อยากจะไลฟ์เลยเนี่ยพูดอะไร
<laughs>
ไม่รู้จะพูดอะไรใช่ไหมเออ
ไม่มีคอนเทนต์จะพูดนะ
มันไม่มันไม่มีอะไรที่จะให้คุยไง
เออ สู้ๆครับอ่ะ
อ่านะฮะสู้ๆกัน
ฝากไปต่อเด้อหนีไปไหนจะบอกกันก่อนเด้อ
อ่าสู้ๆกัน
ครับครับ
เออ
ไปนะฮะนี่หมอหนุ่มยัง
กระซิบบอกผมอะไรก็ได้เด้อว่า
นะครับอีกครับ
หมอหนุ่มยังอยู่ได้ฮะ
จะไปตอนไหนก็โอ้ยเราจะหายคิดถึงกันเด้อ
อยู่ได้ อยู่มาเจ็ดเดือนก่อนแล้วครับ
อยู่มาจดเดือนแล้วฮะ
เดือนกันยากันยาครับ
จะครบปีหรือยังฮะหมอหนุ่มใกล้
ครับผม ผมอยู่เดือนกันยา
หมอหนุ่ม
มันหนุ่มมันไปเดือนกันยาแล้ว
ปลายเดือนนะฮะ
ครับไปเดือนกันยาครับ
อืม
นี่ครับ
สู้ๆกันไปนะ
ครับผม
นี่นะครับทีมงานที่เหลืออยู่
มาจากอะไรของแกไม่รู้กล้องทั้งไฟทั้งกล้องโอ้ยมามาตรฐาน
เขาเขา เขา
มาจากกองถ่ายเลย
ยังก็
ผม
เอาเลย
กองถ่ายเลยมาถึงเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอานุ่นออกเดี๋ยวนี้ออกกล้องเปล่าๆแล้วเนี่ย
เขาไม่เหลืออะไรแล้ว
ไอเราถือที่ไอแกได้มาก่อนมานี่
ใช่แต่ก่อนแกมีไมค์ลอยด้วยนะ
ครับผม
อะไรไวเลสเหรอเขาเรียก
ครับไปเลยครับมาละมานาโซนิก
ไม่ใช่ไม่เรียนแล้วเป็น
เออ
โบย่ามานาโซนิกครับ
โบย่า
โอ้ยนั่นเลยอ่ะโอ้ยเต็มที่เลยว่ะ
ครับ ครับผม
มาตอนแรกเราก็อายแล้ว
สุดยอดแล้วมาตรฐาน
ครับ ตอนนี้ไม่ต้องอายหมอหนุ่มเลยแต่กล้อง
อุปกรณ์มาตรฐาน
นี่บอกแล้วว่าจะมีมาตรฐานแล้วก็มีนะไอ้กันสั่นนะ
ครับ
เออ
ใส่กันโอ
ครับผม
้ยพี่ดิ
โอ้แต่ก่อนมีการทันสั่นนี่ก็ถือว่า
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีอะไร
นี่เออนี่แกโป
เทพแล้ว
ใช่
มีแค่นี้ก็พอนะตอนนี้
เนี่ย นี่พอนี่พอเครื่องกันสั่นในตัวแล้ว
ไม่พอแล้วครับนี่ครับ ไปไหนก็พกเข้าพกออกได้อย่างนี้
ไม่ เราเราใช้รุ่นราคาไม่ถึงหมื่นมันไม่มีการสั่นไง
อ๋อ อครับ
แต่ถ้าราคาหมื่นกว่ามันมีกันสั่นอยู่แล้ว
นี่เออ
อืมครับ เดี๋ยวนี้อะไร Oppo ฮะ
เดี๋ยวนี้มือเดียวเลยดีกว่านี่
ห้าจี เหรอ
ลุงขอสลิปเข้าไป
เดี๋ยวนี้มือเดียวก็ดูแล้ว
ลีลีโน่ลีโน่เหรอ
มันอยู่ที่ความรวดเร็วครับตอนนี้
อืม
อืม
มันไม่ต้องมีอะไรมากมาย
นี่พี่ไม่ได้ใส่รหัสไม่ได้รหัสรหัสล็อกหน้าจอนะ
ครับ
ฮะ
เปิดปุ๊บได้ต้องต้องขึ้นให้เลย
เออฮะ
อืม
ไม่มีรหัสนะล็อกหน้าจอ
ครับ
โมแต่มากดหน้าจอ
โอ้ย
ไม่ทันอีก
<laughs> ไม่ได้เอง
อืมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะฮะ
ใช่
ครับอย่างลุงแกจะเฮ้ยฮะขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยมันจะได้เป็นประเด็นเลยเด้
ครับ
จะมาเป็นเอ่อคอนเทนต์ได้เลย
ใช่
อืมครับผม
คอนเทนต์มีอยู่รอบตัวนะ
ผมจะโอ้ยโอ้ยลุงกำลังจะทำนู่นทำนี่กดหน้าจอไม่ทันแล้วก็จะตั้ง
ไม่ได้ตั้งไม่ทัน
ไม่วะ ล็อกไปเยอะเกินเลย
อ่า นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับ
คลิปนี้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับคุณนะครับวันนี้ก็อัพโหลดกันครับ
มาก็ตัดขึ้น
อืม
ขอบคุณครับอ่ะไปแล้วครับไปขายลอตเตอรี่ที่อื่นที่นี่ไม่มีคนแล้วไปที่ต่อ
ครับ
ครับครับ
ก่อนเลย
ไปแล้วครับลอตเตอรี่
ถาม เจ้าตัวเขาเลยนะครับผมพี่ต่อเอ่อ
ขอบพระคุณนะครับพี่อ๋อครับ
พีที Channel นะครับ พี ที Channel นะครับ
ดี ไอ วาย นะครับ